เชิญเชิญสิขอเชิญทางนี้เถิดคุณ
นะครับเข้าพรรษาเนี่ยจริงๆแล้วเราก็มีการรณรงค์กันในทุกๆทุกๆภาคส่วนนะครับแต่ถามว่าเวลาเรารณรงค์โดยที่เราไม่ได้เจาะเฉพาะเจาะจงในในในแต่ละกลุ่มย่อยๆเนี่ยบางทีเราก็เหมือนกับว่าเราได้พูดพูดกันไปเรื่อยๆแต่ถ้าเผื่อเรามาทำในช่วงเทศกาลที่เหมาะสมอย่างเช่นงานกฐินแล้วก็มีมีมีน้ำหนักกองกฐินอย่างนี้ผมก็เห็นว่าเป็นการกระตุ้นจิตสำนึกอีกอีกระดับหนึ่งนะครับซึ่งจะทำให้ คนอย่างน้อยเนี่ยก็ได้อย่างน้อยได้มาทำบุญได้มาได้มาลงความคิดเห็นแล้วเนี่ยก็คิดว่าน่าจะเป็นการปฏิญาณกับตัวเองได้ดีขึ้นอีกระดับหนึ่งนะครับแล้วถามว่าจริงๆแล้ว เราในห่วงของคงไม่ต้องรอห่วงกฐินหรือว่าห่วงเข้าพรรษาอย่างเดียวนะครับเพราะว่าในในปัจจุบันเราก็เห็นอยู่ถึงโทษภัยของยาเสพติดหรือว่าของเหล้านะครับนะที่เห็นอยู่ว่าทั้งเรื่องของการขาดสติเรื่องของการปัญหาครอบครัวนะเรื่องของปัญหาหลายๆอย่างนะที่เกิดขึ้นทางสังคมนะครับซึ่งปัจจุบันผมก็มั่นใจนะครับว่า โดยตัวของการดื่มสุราเนี่ยคนไทยเราเข้าใจมากขึ้นนะครับแต่ก็ควรจะมีภาคส่วนหลายๆส่วนเนี่ยมามีการรณรงค์ในแง่กิจกรรมต่างๆเพื่อเป็นการกระตุ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือเยาวชนนะที่ที่มีมีผล ผล กระทบหรือว่าผลทางด้านจิตใจระยะยาวได้นะครับถือว่าเป็นการดีครับในเรื่องตรงนี้ครับครับครับ
กิจกรรมอย่างเงี้ยจะนำไปสู่การสร้างทัศนคติเชิงบวก ต่อคนอื่นๆเพิ่มเติมหรือไม่ยังไงครับที่ที่เรามักจะทำกฐินด้วยการถวายปัจจัยเป็นหลักแต่คนที่เขาจนและเขาก็อาจจะไม่มีปัจจัยเยอะๆอย่างเงี้ยเขาไม่เขาก็ได้มาทอดกฐินทางใจอย่างเงี้ยท่านคิดว่ามันมันช่วยให้คนเหล่านั้นหรือ
อ๋อครับ
เติม เรียกว่าทำให้ช่องว่างมันลดลงยังไงบ้างครับ
อ๋อคือเป็นการดีมากเลยนะครับในในในแง่ของการที่ที่มองในแง่ของการทำบุญจริงๆแล้วเราไม่ต้องทำบุญด้วยปัจจัยอย่างเดียวนะครับเรามองด้วยการเขาเรียกว่าทำบุญทางด้านจิตใจทำบุญด้วยการอธิษฐานหรือว่าตั้งปณิธานตัวเองนะครับซึ่งถามว่าบุญดังกล่าวตรงนั้นไม่แพ้กันนะครับแล้วก็เผลอๆจะมี เขาเรียกว่าส่งผลบุญได้ดีกว่าด้วยซ้ำไปนะครับแล้วก็ เมื่อเมื่อเขาเรียกว่าเป็นเป็นกลไกทางทางทางความคิดนะครับซึ่งถ้าเราได้ตั้งปณิธานแล้วได้ตั้งจิตอธิษฐานแล้วเนี่ย เราคิดคิดกลับไปในแง่ของวัฒนธรรมไทยนะครับว่าถ้าเราทำดีนะผลดีก็จะกลับมาสู่เราแล้วบางทีบางคนที่เขากลับใจได้เนี่ยจากแค่กิจกรรมเล็กน้อยเนี่ยบางคนเขากลับใจได้คือเลิกไปเลยก็มีนะครับอย่างน้อยถ้าไม่เลิกก็ได้งดเพื่ออะไรเพื่อครอบครัวนะเพื่อความสุขทางบ้านก็น่าจะเป็นการดีครับนี่ครับครับ
สุดท้ายนี้อยากจะให้ท่านกล่าวเชิญชวน
ครับ
กำลังพลนะฮะกำลังพลด้วยกันหรือว่าท่านอื่นๆ
ครับ
ที่มาร่วมงานอย่างเงี้ยแล้วก็จะนำนำกิจกรรมอย่างนี้ไปใช้ในพื้นที่ ครับผม
อ๋อครับ ก็ก็ถือว่าตรงนี้ก็ถือว่าเป็นการนำร่องซึ่งบางทีผมก็ไม่ได้เห็นนะครับปกติแล้วเราจะเป็นการมีป้ายประกาศมีการรณรงค์ธรรมดาแต่นี้พอเราได้มีเรื่องของการถวายแบบนี้ผมก็มองแล้วว่าน่าจะเป็นการต่อยอดที่ดีหรือไปขยายผลที่ที่ชุมชนอื่นวัดอื่นหรือว่าสังคมได้ได้อย่างแพร่หลายนะครับแล้วก็ก็ยังฝากบอกในส่วนของกำลังพลและครอบครัวนะครับว่า ความสุขนะของของคนเราในปัจจุบันเนี่ยคือจริงๆแล้วครอบครัวต่างๆเนี่ยความสุขอยู่ที่อะไรอยู่ที่จิตใจถ้าเรามีสติมีการครองสติได้อยู่แล้วก็ไม่ไม่ดื่มสุรานะไม่ขาดสตินะคิดว่าทุกสังคมทุกครอบครัวเนี่ยน่าจะมีความผาสุกนะความสุขในเบื้องต้นก็เกิดจากครอบครัวทั้งนั้นนะครับก็ขอเชิญชวนว่าอย่างน้อยถ้าเลิกไม่ได้ก็งดหรือว่าเพลานะแล้วก็ดื่มให้แบบมีสติแล้วกันนะครับขอบคุณครับครับ
โอเคขอบคุณครับโอ้เยี่ยมมากเลย
ครับขอบคุณครับ